ดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ วันนี้ก็เข้ามาพบกับช่องเด็กชายบุญรอด family นะคะ น้องบุญรอดก็นอนหลับแล้วนะคะ วันนี้เพราะว่าพี่ควานนะคะ ไปตัดหญ้าใบข้าวนะคะ ซึ่งจะเป็นที่โปรดปรานมากๆนะคะสำหรับน้องบุญรอดเลย เพราะว่าน้องจะสามารถนะคะใช้หญ้านะคะที่กินที่ทานนะคะ เพื่อที่จะเป็นที่นอนนะคะ ให้กับน้องได้เลยนะคะ เอ็นดูท่านอนของน้องมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ก็มองมาว่าแม่ไม้ไปไหนเอ่ย สรุปก็คือไปหาพี่แหลมนะคะ เอื้อมตัวไปก็ว่าเอ้าทำไมน้องรอดนอนอยู่คนเดียวเลยแต่พอแม่ควานมาก็สัญชาตญาณความเป็นแม่มาเต็มร้อยอีกเช่นเคยนะคะ ก็มาดูสักหน่อยว่ามีใครมานะคะ มาปกป้องนะคะ คุ้มครองคุ้มกันลูกน้อยนะคะ ก็เป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ เจ้าหนูน้อยนะคะ หรือว่าหมูรอดของเราก็แบบนอนสบายอกสบายใจเลยนะคะ แม่แม่จ๋าโอ้โหดูนะคะ มีความแบบว่ามีความกลด้วยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มีความกลเบาๆนะคะค่ำคืนนี้ ถูกอกถูกใจมากๆกับหญ้าที่พ่อตัดมาให้นะคะ ดูนะคะอบอุ่นมากนะคะ นอนท่ามกลางใกล้ๆคุณแม่นะคะ มีแม่คอยปกป้องอยู่ มีคุณพ่อคอยคุ้มกันอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอันแสนอบอุ่นของเราด้วยนะคะ คุณแม่ๆจ๋าบุญรอดนอนแก้มขยับเลยนะคะ แม่ไม้ก็คันแหลกลานเลย ดูท่านอนนะคะ ขาอ้วนๆนะคะ ขาอ้วนๆก็พับ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เก็บคองอเข่านะคะ ก็ค่ำคืนนี้นะคะนำคลิปน้องบุญรอดนะคะ เข้านอนมาบอกฝันดีคุณแม่กันทุกๆท่านเลยนะคะ มาบอกฝันดีกับแม่ๆใจดีนะคะ ที่ได้เมตตาช่วยเหลือนะคะ เอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ ดูความเป็นห่วงของสาวแซบของเรานะคะ เจ๊ไม้นะคะ ก็เป็นห่วงลูกมากโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้ใครจะอุ้มไปไหวแล้วแม่ไม้จ๋าดูสายตาท่าทางนะคะ เมื่อกี้เกือบไปหาพี่แหลมแล้ว เพราะว่าก็จะสามารถเอื้อมกันถึงบางทีก็หอมกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะ ปล่อยน้องบุญรอดนอนอยู่คนเดียวแม่ควานก็ทานข้าวอยู่พอดีเลยคว้าโทรศัพท์นะคะ เพื่อที่จะมาอัปเดตความน่ารักนะคะ ของบุญรอด แล้วก็นำความเป็นอยู่นะคะ สารทุกข์สุขดิบของเรานะคะ มาอัปเดตให้กับแม่ๆได้รับชมด้วยนะคะ ก่อนนอนคืนนี้ พี่ควานก็เสิร์ฟอาหารการกินนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก่อนนอนนะคะ เราก็จะต้องจัดเสิร์ฟอีกนะคะ เรียกได้ว่าตอนเช้านะคะ ถ้าเห็นแบบนี้นะคะ ของพี่แหลมตอนเช้าจะไม่เหลือเลย เพราะว่าคุณพ่อจะเก็บทานจนหมดเลยนะคะ ก็ค่อยๆทานไปเรื่อยๆนะคะ คุณพ่อของเรา วันนี้มีความแบบร้องนะคะคะนองอีกแล้วนะคะ คือการปวดหัวนะคะ ก็เริ่มที่จะมีอารมณ์ที่แปรปรวนอีกแล้วนะคะสำหรับคุณพ่อแหลมสิงห์ของเรานะคะแม่ๆจ๋าหลาย ๆ ท่านเป็นห่วงเลยว่า คุณพ่อทำไมไม่กลับเข้าบ้านสักทีนะคะทำไมไม่กลับเข้าไปในบ้านที่แสนอบอุ่นสักทีนะคะ ก็ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงแจ้งมาให้แม่ๆได้ทราบดูตาโตมากๆเลย ก็แจ้งให้ได้ทราบว่าค่อนข้างอารมณ์แปรปรวนนะคะ ช่วงนี้ความสมบูรณ์ของคุณพ่อก็คือยังเต็มเปี่ยมนะคะ สวดทรงองค์เอวสรีระก็คืออวบอ้วนมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋าก็เลยให้คุณพ่อนะคะ ได้อยู่ในพื้นที่กว้างๆนะคะ แล้วก็ทำอะไรจะได้สะดวกต่อพี่ควานแม่ควาน เช่นนะคะ เก็บอึเราก็จะสามารถมีบริเวณนะคะ วงสวิงได้กว้างแล้วก็ไกลกว่านะคะ การอยู่ในบ้านด้วย เพราะว่าอย่างที่ได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพี่ควานเรานะคะ ดูแลทั้ง3เชือกนะคะ เพียงตัวคนเดียวแล้วนะคะ มาก็จะ2เดือนแล้วเนาะคุณแม่จ๋าความปลอดภัยก็เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเรานะคะ ปลอดภัยต่อทั้งคนแล้วก็ต่อทั้งน้องช้างเองนะคะค่ำคืนนี้นะคะ แม่ควานก็ได้นำคลิปสั้นๆนะคะ มาอัปเดตให้กับแม่ๆนะคะ ได้รับชมแล้วก็หวังว่าทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมจะมีรอยยิ้มน้อยๆนะคะ ให้กับน้องบุญรอดของเรานะคะค่ำคืนนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์กับคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะกลับลาไปด้วยภาพน้องบุญรอดนะคะ เก็บคองอเข่านะคะ คุณแม่คะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าบุญรอดนะคะ จะอยู่ในใจของแม่ๆแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ หลักน้องบุญรอดน้อยๆแต่หลักน้องบุญรอดนานๆนะคะค่ำคืนนี้ต้องกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า